ไหนจะมา
สวัสดีค่ะผู้ชมด้วยนะ วันนี้เราจะมาเล่นแมป Doors กับน้องนั่นเอง
ใช่ค่ะชื่อ
น้องก็พูดไปเรื่อยเนาะ แต่เอาละ เราจะสามารถซื้อแบบว่าเราไม่เคยเล่นมาก่อน เอาละก่อนอื่นเลย ไม่มีอะไรแปลกๆไปใช่ไหม
ไม่มีเรา
และซึ่งเราไม่เคยเล่น ซึ่งเราตายไป2 ครั้งนะคะ เพราะว่าเล่นแบบน้อย
ไปไหน
ไปแล้ว
เรามั้ง
อ่ะ ต่อไปอันที่3ไม่มีตู้เนาะ ต่อไป เราไม่เคยผ่านด่านเลย เดี๋ยวรอบนี้จะเอาจริงเหมือนกัน เราต้องมาตรงนี้
หายใจ
อยู่เน่อยู่เน่อยู่กับเพื่อน โอ๊ย มันก็เล็งยุ่งยากเหลือเกิน
จะไปชั้นบนเหรอ
ด้านล่าง ออกมาแล้ว มาแล้ว ไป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  ซึ่งผู้ชายก็จะมี2คน ผู้หญิงมี2คนนะ ก็รวมเรา
ลองเปิดนะ
เปิดไม่ได้มันต้องหากุญแจ
แกไปหามา
เอ้ย มันจะอยู่ไหมน่ะ เดินไปมั่ว
อะไรอ่ะ
อยู่ไหนกันนะ อะไรอะ มีคนนี้ก็ไม่รอด้วยนะ ไป เอ้ย เพื่อนมา ไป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 100เลย
ได้ออกมายัง
ออกมาแล้ว
รอหนูด้วย
วิเพื่อนมีไฟแช็กพอดีเลย ไปไปไป
เฮ้ยหนูเจอกุญแจแล้ว นี่อะไร
ไปขอเจอก่อน เอ๊ะ ไม่ตกใจเลยนะคะมันจะสแกร์แค่นั้นน่ะ ก็ยังไงวะ เออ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  มีเสียงด้วย ตอนนี้15แล้ว มาตรงนี้เลยเพื่อน16อยู่8หรือเปล่า
เราสำรวจกัน
กันว่า
ไม่เจอเลย
ไปเลย ตัวที่21
ไม่อะไรกัน
เป็นแบบยุ่งยากมากเลย เฮ้ยประตูไปแล้วไปแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่จะกุญแจเราเหรอ
เห็นกุญแจอยู่
อุ้ย ตกใจหมด
ไปก็เพียงแค่หล่น ห้ามมองมัน ซึ่งหนูรอดไหมน่ะใจดี ห้ามมองมันนะ ให้ก้มหน้า ทุกคนไม่รู้กันหมดเลย โอ้ย
เดี๋ยวจะได้บทวะ
โอ้โห นี่ก็เป็นจุด คนไม่รู้
เฮ้ย
โอ้โห EM บุตมาเนียนๆเลยนะเนี่ย
ได้รอหนูก่อน
อุตส่าห์จะเอาจริงจะไปถึง100ให้ได้แต่ก็ดันไป
ฮะ อยู่กับเพื่อนคนนั้นเหรอ
ไป โอ้โห
จะรอหนูมาก
เอ๊ะอันนี้คือแถว อันนี้
โอเค
มาดูกันนะว่าผู้เล่นคนไหนที่
อ๋อ เขาบอกว่าจะห้ามเสียงดัง
ไม่ใช่ ถ้าไฟกระพริบให้หลบในตู้แอมบูชมันจะมา2ครั้ง ห้าคน เฮ้ย
จะมีใจไหม
ไม่ เป็นไม่ได้ ทุกคน น้องเราเข้าไปกับคนอื่น ช่วยด้วย
ใจหา
มันมี4ลิฟต์ แล้วมันมี5ลิฟต์ไหม
ใจหาถึง น่ากลัว ไม่ได้เล่นมาแล้ว
I am noob คนไทยหรือเปล่า
หอนใจไม่หมดยาน
ออฟ อันนี้แบบ
แม่คะหนูเล่น
อะไรนะ ไม่มีบอกให้หรอเนี่ย ใช่หรือตายเลย ตายไม่ได้หรอ
ใช่
ทำยังไงดี โอ้ ไปไม่ได้
ไม่เป็นไร ไม่ใช่
เดี๋ยวต้องลองออก
ไปไม่ได้
เอาละเดี๋ยวเราขอเข้าใหม่กับน้องนะพอดีน้องเผลอไปเข้ากับคนอื่นโหเอ้ยก็ไม่ผ่านนะเพื่อน แต่มอนสเตอร์ก็ดี คืออะไร
ได้เข้ากับโดกับหนูไหม หนูไม่
ข้อไหนดีเฮ้ย ค้นหาประตู อีน่ากลัวเอ้ย มันชื่อราชนีนะ
ได้เราจะเข้ากับโลกหนูอ่ะ
รู้อยู่ แล้วมึงเล่นอันนี้ก่อน
งั้นเล่นให้เสร็จนะถึงจะมาเล่นโลก
หามดหรือว่าอะไรอ่ะ
E
อ๋อ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ได้สิครับ
อ๋อ เลข9 3 8 1 0 0 0 4 8 4 4 8 4 4 8 5 6 7
ค้างคาวตะโกน
2
ก็เตะมึง
ได้
ได้รัด
สอง
เออ
สองเจ็ด
เข้าร่วมกลุ่ม ได้เลยเดี๋ยวจะเข้าร่วมแต่ว่าขอหาก่อน
อันนี้ออกยังไงอ่ะ
เจอ
คนมา
เข้าเพื่อนด้วยเหรอ ชั้นสองเลย ไปหาชั้นสองเลยจ้า เออ มีสีไปหมด ทำไมตรงนี้มันใหญ่กว่า เอ๊ะมีราชินีด้วย สี สารพิษ เอ๊ะเดี๋ยวเราขอหาว่าเราจะเป็นมดอะไรดีวะ <laughs> เออ มันก็เหมือนอยู่นะ ไปชั้นหนึ่ง เอ๊ะดูเหมือนว่าจะมีแสง อุ้ย แสงแล้วคง เหมือนอันนั้นไหม นึกว่า ตัวนี้มันเป็นแค่ผู้เล่นเนี่ย คนคะหยุดก่อนเว้ย เนี่ย เฮ้ย เพื่อน
ไม่หมด
เฮ้ยไม่หนีก่อนเว้ย เกือบยังผ่านละ อ๋อพิกเกอร์ใช่ถัง เดี๋ยวก่อนนะฟิกเกอร์มันเป็นอะไรอะ มาที่ รูปฮะ ลงให้เลือด
แม่หนูใส่
ฮะ
แม่หนูใส่อันนี้
ฮะ การแปลภาษาของอังกฤษ
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำโทรศัพท์หล่น
ฮะ
แม่ก็แม่
ฟิกเกอร์ ไปละ
แม่สิให้มันได้แต่นี้เองให้เป็นยังไงอ่ะแต่ไม่ตก
อยู่กับ คน อยู่กับไอ้ฟิกเกอร์ไม่ได้หรอก
แล้วอะไรจะไม่ตกแม่ก็ทำแบบนี้สิ
ฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์อย่าจาม โอ้ย กว่าจะหามันได้มาเอาล่ะทุกคนก็เพียงพอแค่นี้นะบ๊ายบาย